รถกระบะไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ก็มีผู้ชายแล้วก็แฟนสาวซ้อนท้ายอยู่แฟนสาวเนี่ยน้องเขาเป็นพริตตี้นะคุณผู้ชม
ครับ อืม
อาการสาหัสตอนที่เธอถูกชนเนี่ยสลบเลย
อืม
ฟื้นอีกทีอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเนื้อเนี่ยตั้งแต่หัวเข่าลงไปเนื้อหายไปหมดต้องเอาเนื้อส่วนอื่นมาผ่าตัดมาแปะใหม่คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมย้อนไปดูภาพวันเกิดเหตุค่ะ
ครับ
นี่ไง ชนท้ายเขา เอ้ยชนท้ายเขาเต็มๆเลยเนี่ย
อื้อฮือ
เนี่ย ชนท้ายแบบนี้ในคลิปหน้ามอเตอร์ไซคันนี้อยู่เลนสองแล้วกระบะตู้ทึบมาอย่างเร็วชนท้ายมอเตอร์ไซคันนี้ไปเต็มๆเหมือนชนก่อนแล้วค่อยเห็นว่าไฟเบรกอะมันขึ้นดูอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมเนี่ย เหมือนชนไปแล้วอะแล้วเหมือนเบรกหรือเปล่าคนขับรถกระบะบอกว่ามอเตอร์ไซคันนี้ปาดหน้าในระยะกระชั้นชิดทำให้เบรกไม่ทันเหตุการณ์นี้น้องผู้หญิงที่เป็นพริตตี้บาดเจ็บกระดูกข้อเท้าหักมีแผลตั้งแต่หัวเข่าลงไปเลยค่ะเนื้อหายเธอต้องมีการผ่าตัดเอาเนื้อส่วนอื่นมาเย็บปิดนะเอ็นข้อเข่าขวาฉีกแล้วทั่วหน้าเป็นแผลเต็มไปหมดเลยหัวแตกนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยร่วมๆสองเดือนค่ารักษาหมดไปล้านกว่าเธอร้องขอให้บริษัทเจ้าของรถกระบะนะคะเยียวยาความเสียหายหน่อยแต่ฝั่งคู่กรณีไม่เยียวยาบอกว่าตอนนี้ผ่านมาแปดเดือนแล้วคดีไม่คืบเลยจริงๆเธอร้องมาในรายการถกไม่เถียงนะเพื่อขอความเป็นธรรมค่ะ
อืม อืม
ครับ
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าน้องผู้เสียหายเนี่ยนะคะ แล้วก็แฟนหนุ่มค่ะ มาพร้อมกับทนายเอกชัยแมงทองนะคะ จากเพจทนายความประชาชนค่ะ มาช่วยติดตามความคืบหน้าของคดี ซึ่งน้องผู้เสียหายนะคะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเที่ยงคืน วันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ หลายเดือนแล้วนะ คือกลับมาจากร้านอาหารย่านห้วยขวาง ก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมานี่แหละค่ะ แล้วเนี่ยพอมาถึงจุดนี้ รถกระบะตู้ทึบคันนี้พุ่งชนจากด้านหลังจนตัวเองเนี่ยสลบไปเลยแฟนหนุ่มที่เป็นคนขับก็ได้รับบาดเจ็บ ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลฟื้นขึ้นมา โอ้โห เดินไม่ได้ค่ะ คุณหมอวินิจฉัยว่ากระดูกข้อเท้าขวาหัก มีโอกาสที่ข้อเท้าเสื่อมนะคะ เอ็น เส้นเอ็นไขว้หน้า เข่าขวาฉีกขาด เข่าขวาก็เหมือนโดนวัตถุบางอย่าง เสียบทะลุเข้าไปเลย คุณหมอต้องคว้านเนื้อ แล้วก็ปลูกถ่ายเนื้อใหม่ มีบาดแผลยาวตามที่เราได้เห็นกันไปนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งน้องเนี่ยผ่านการผ่าตัดใหญ่มาแล้ว สอง ครั้ง นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานกว่า สอง เดือน แล้วก็กลับมารักษาตัวต่อที่บ้าน ตอนนี้เวลาเดินยังคงต้องใช้ไม้เท้าเลยค่ะ คือเพิ่งจะอาการดีขึ้นนะคะ กลับมาเดินได้เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ค่ารักษาพยาบาลก็อย่างที่บอกค่ะ ล้านหนึ่งเลยนะ แล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเบิกผ่านพรบและประกันของคู่กรณีได้เพียงคนละ ห้าแสน บาท ส่วนต่างจำนวนมาก เธอต้องหามาจ่ายเองนะคะ ทีนี้ก็ไปติดตามความคืบหน้ากับทางตำรวจทราบมาว่า ตอนแรกคู่กรณีไม่ยอมรับผิดค่ะ กล่าวหาว่าแฟนของเธอเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยตัดหน้า รถกระบะทางตรงเมื่อสักครู่นี้แต่จากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปนะคะก็จะเห็นว่าไม่ใช่เขาก็ขับมาของเขามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปรถกระบะเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหมเขาก็ขับมาของเขาแล้วรถกระบะไปชนท้ายเขาแบบนี้นะคะก็เลยยอมรับผิดแต่ตำรวจก็ยังไม่ดำเนินคดีใดๆตำรวจบอกว่ายังไงฟังจากเสียงที่เธอเล่าให้ฟังค่ะ
ตอนแรกเลยค่ะ ที่เขามาสถานีตำรวจก็คือเขาจะเขียนว่าฝ่ายฝ่ายเราผิดก็คือเราเหมือนออกมาจากซอยอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แต่จริงๆคือหนูไม่ได้ออกมาจากซอยนั้น ก็คือเราออกมาจากอีกซอยหนึ่งคือมันไกลจากตรงนั้นแล้วค่ะ ใช่
อืม
ใช่แล้วก็เขาบอกว่าเราไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแต่จริงๆการชนคือมันแรงมากจนป้ายทะเบียนมันไม่ใช่ค่ะป้ายทะเบียนเข้าไปข้างในเลย
อืม
ระยะเวลาค่ะมันเกือบแปดเดือนแล้ว
อืม
ถ้าสิบพฤศจิกายนนี้ก็คือแปดเดือนแล้วอะค่ะคืออยากรู้ความคืบหน้าคืบหน้าเพราะว่ามันนานมากๆเลยใช่ค่ะเกือบจะหนึ่งปีแล้วค่ะแป๊บเดียว
อืม อืม
ได้มีการแจ้งไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคดีถึงอ่าล่าช้า
เคยเคยสอบถามมาเรื่อยๆค่ะ เอ่อเอ่อแต่ทางตำรวจจะบอกว่าเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับรถยนต์ของคู่กรณีอะค่ะ
อืม
นี่ค่ะเบื้องต้นทางตำรวจสน.วิภาวดีนะคะรับเรื่องเอาไว้ตรวจสอบแล้วก็จะประสานงานกับทางด้านของท่านรองผู้กำกับการสอบสวนงานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีกองกำกับการสองบกจรเจ้าของคดีเพื่อให้ติดต่อกลับชี้แจงความคืบหน้ากับผู้เสียหายโดยเร็วที่สุดนะคะซึ่งน้องเขาเองก็มีอาชีพทำเป็นเหมือนกับเป็นพริตตี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้หน้าตาใช้เรือนร่างของเธอในการที่จะรับงานแต่ว่าพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เธอรับงานไม่ได้นะคะ
ครับ
อืมๆ
ทำงานไม่ได้อืม
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ